สวัสดีค่ะ สร้างแม่แบบเสื้อยาวหน้ายาวหลังเท่ากันนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว ปรับไหล่นะคะ สิบหกจุดเจ็ดห้า สิบหกจุดเจ็ดห้า นะคะ ด้านหลังบวกสองเซนค่ะ เป็น สิบแปดจุดเจ็ดห้า นะคะ วัดขึ้นมาเลยค่ะ บวกสองเซนทุกตัวนะคะ เป็นกฎตายตัว ตรงนี้ยังไม่มีไหล่นะคะ เราใช้จับ ปรับไหล่เสร็จแล้วนะคะ เส้นนี้ไม่ใช้ เราก็จะใช้เส้นนี้นะคะ จับ จับจุดข้างคอค่ะ ใช้ไหล่ด้านหน้าเป็นเกณฑ์นะคะ ตีมาที่บ่าหลัง เราก็จะได้เส้นที่ปรับไหล่แล้วก็เส้นไหล่แล้วนะคะ ส่วน ด้านข้าง ยาวหลัง ยาวหลังที่เกินมาสองเซนนะคะ ตัวนี้ยาวหน้าสามสิบหก ยาวหลังสามสิบหก เราขึ้นมาสองเซนเท่ากับยาวหลังเกินมาสองเซนนะคะ เราก็จะปิดในจุดนี้ เส้นบ่าหลังค่ะ วัดออกมาครึ่งเซน ครึ่งเซน หลังเขาจะได้ไม่เหลือย่นๆนะคะ ปิด ปิดตายค่ะ เราเกินมาสองเซนนะคะ ปิดตรงเอวอีก อีกหนึ่งเซนค่ะ ครึ่งเซน ครึ่งเซน ถ้าเกินมาเซนเดียวก็ปิดแค่ตรงบ่านะคะ ตัวนี้ยาวหน้ายาวหน้าสามหก ยาวหลังสามหก เกินมาสองเซนนะคะ เราก็ปิดสองจุด ปิดตายเลยนะคะ สองจุดนี้ เขาด้านหลังเขาก็จะได้ตึงๆนะคะ ไม่ย่น ด้านข้างเสื้อยาวนี่แล้วแต่นะคะ แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องลงนะคะ เพราะว่าหลังเขาจะตรง ถ้าถ้าลงไปเนี่ยเขาจะย้อย เราเอาขึ้นอย่างเดียวค่ะ หนึ่งเซน ส่วนด้านหน้า หลังจะด้านหน้าอกเขาจะแอนนะคะ เราจะต้องเอาลง ด้านข้างขึ้นหนึ่งเซน ด้านหน้าลงหนึ่งเซน ต้องเอาลงนะคะ ไม่นั้นเสื้อเขาจะเปิด เพราะว่าอกเขาจะแอนขึ้นเหมือนกับอกไก่อะค่ะ ถ้าเท่านี้ไม่พอนะคะ เส้นสะโพกเล็ก แยกช่วยด้วยค่ะ จะหนึ่งเซนหรือครึ่งนิ้วหรือเซนครึ่งได้นะคะ แยกเพิ่ม ถ้าดูแล้วมีหน้าท้องมีหน้าอกสองเซนเลยก็ได้นะคะ ในจุดเนี้ย เสื้อเขาจะได้แบบไม่เต๋อขึ้นนะคะ ทีนี้วงแขน ไซส์ L ก็จะประมาณรักแร้นะคะ สี่สิบสอง แต่ส่วนมากช่างจะไม่ค่อยวัดรักแร้นะคะ เพราะว่าบางทีใส่เสื้อเข้ารูปมามีฟองน้ำเนี่ยจะวัดยาก แต่ถ้าจะหาไว้เข้าๆก็ได้นะคะ สี่สิบสองบวก บวกแปด รักแร้นะคะ เท่ากับห้าสิบ เราก็ลองวัดดูค่ะ ส่วนมากช่างจะไม่ค่อยหาจะขีดลงมาจากเส้นอกเนี่ยประมาณเซนครึ่ง แล้วก็วาดวงแขนไว้ก่อน แล้วก็จะไปสร้างแขนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอามาวน อันนี้เราลองวัดวัดดูก็ได้ค่ะ ได้ยี่สิบสี่ได้สี่สิบแปด ขาดไปสองเซนนะคะ อันนี้ห้าสิบก็ได้สี่สิบแปด ขาดไปสองเซน เรายังไม่ต้องปรับลงนะคะ เดี๋ยวเราไปสร้างแขนก่อนแล้วมาวนดู ถ้ารักแร้เราบวกแปด ต้นแขนบวกแปดนะคะ เท่ากัน รักแร้บวกแปด ต้นแขนก็ต้องบวกแปดนะคะ ถ้ารักแร้บวกสิบ ต้นแขนก็บวกสิบค่ะ แต่บวกสิบเนี่ยส่วนมากจะคนที่มี ต้นแขนใหญ่นะคะ ทั่วๆไปก็คือใช้แปดเซน นอกจากคนผอมไซส์เล็กก็จะใช้หกเซน ตีตรงๆมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางแขน ต้นแขนไซส์ L ประมาณนะคะ ยี่สิบแปด บวกแปดนะคะ สามสิบหก หารสี่ ได้เก้า เราทำเป็นแขนหลักเซนนะคะ แขนสี่เหลี่ยม เก้าเซน วัดมาค่ะ เก้าเซน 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 ได้แล้ววัดลงมาค่ะ เก้าเซน เก้าเซน เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง หัวแขนเราจะขึ้นประมาณ สามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซนได้นะคะ แล้วแต่ที่เราจะวน บางทีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ขยับได้ ช่างจะใช้อยู่ สามเซนครึ่ง ด้านหน้าแบ่งสาม เก้าเซน แบ่งสาม สามเซน สามเซนนะคะ เราใช้ในส่วนบน ท้องแขน เซนครึ่ง ด้านหลัง เซนครึ่ง ได้แล้วตีมาค่ะ สี่ด้านนะคะ แบ่งสามส่วนเท่าๆกัน จะใช้กะหรือใช้วัด ก็ได้นะคะ ให้เท่าๆกัน ด้านหลังขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าลง เซนครึ่ง ด้านหลังลง หนึ่งเซน ได้แล้ววนหัวแขนเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ เกือบเป็นเส้นตรง ได้แล้วเราพับค่ะ กิ้ง พับค่ะ กิ้ง เสร็จแล้วพับเส้นกลางค่ะ อันนี้เส้นที่เรากิ้งออกมานะคะ แขนสั้นสิบนิ้ว ทำงานขายวัดเข้ามาสองเซน ได้ในจุดนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ได้แล้วเราก็ไปวนตัวเสื้อดูนะคะ แขนของช่างส่วนมากจะไม่ค่อยเหลือกระตุกรูดนะคะ จะใส่แบบสบายๆนะคะ ใส่ง่ายๆ นอกจากจะคนต้นแขนใหญ่นะคะ ด้านหน้า ลองบนดูค่ะ พอดีนะคะ พอดี ด้านหลัง ด้านหลังก็พอดีนะคะ ถ้าแบบนี้เราก็ไม่ต้องปรับลงแล้วนะคะ ก็คือสร้างแบบนี้ไปก่อน เนี่ยวาดวงแขนไปก่อนเลย ลงไว้ประมาณเซนครึ่งถึงสองเซนได้เลย แล้วเราก็สร้างแขนนะคะ ต้นแขนเนี่ยสำคัญ ต้องวัดต้นแขนนะคะ ก็อันนี้เป็นแม่แบบเสื้อนะคะ เราจะนำไป ก๊อปเพื่อสร้างตัวต่อต่อไปนะคะ เราก็จะแกะ แกะอันนี้นะคะ แล้วก็แกะเส้นไหล่ ที่เราสร้างแม่แบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปสร้างตัวต่อไปเนี่ย เราก็จะแกะ แกะเกล็ด แกะ เกล็ดวงแขนนะคะ เนี่ยแล้วเราก็จะไปกิ้ง แล้วก็ตัดดูหนึ่งตัวนะคะ ถ้าเป็นยังไงเราก็มาแก้ที่แม่แบบไว้ ถ้าเขาแบบว่ารวมไปครับไปแล้วก็มาแก้ที่แม่แบบ แล้วตัวที่สองที่สามก็ไม่ต้องแก้แล้วนะคะ คือแก้ตัวเดียว ตัวแรกที่เราจะลองตัดเป็นแม่แบบนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆขอมาวิธีสร้างเสื้อยาวหน้ายาวหลังเท่ากันนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ